เตรียมข้าวเตรียมของขึ้นรถ เตรียมข้าวเตรียมของขึ้นรถ ขนของไปสร้างบ้านให้ลูกให้เต้าให้หลานเหลนหลอน ช่างพงด้วย นะ เออ โอ้ คนขึ้นกระบะ
ช่างพงก็จะไปบ่ ช่างพงก็จะย้ายไป
เออ เขาไปทำบ้าน
ช่างพงเขาเป็นช่างนะ
เออ เป็นช่างเขาก็ต้องไปสิคะ
ไปช่างพง ช่างพงแอดใจนะ แอดใจช่างพงนะ
ขาดพัฒนาด้านโน้นก่อน
ขาดสองสามคนนี่บ้านก็บ่ได้เป็นบ้านแล้ว บ้านมันอาจจะเป็นตึกก็ได้ ค่ะ ขาดสองคนนี่นะ จะบอกให้เด้อ
ก็ไปพัฒนาให้มันเจริญด้านโน้น
ใช่ ทางนี้ก็เดี๋ยวค่อยมาพัดทีหลังเนาะ
ครับ
ไปพักผ่อนก่อนมา ไว้ให้จ้าแม่ โอ้ มีหางเครื่องไปด้วยเหรอ
อ้าว เวลาคลิปสนุกมาเต้นกันเลย
โอ้ ลุงนี่เอาหางเครื่องไปด้วยเว้ย
เราจะไปโศกเศร้าให้มันมาก
โศกเศร้าเอ้ยก็มันบ่ดีสันดา
เพลงมาเลย เต้นเต่างอยไปเลย
เขาลองเพื่อนจะร้องเพลงให้เพื่อนฟัง
ไหนเด้ มีบันไดอยู่บ่
บ่มีหยังดอก ขอให้ลุงพลสู้เด้อ สู้ <laughs> สู้ต่อไป อย่าได้ถอย
ไม่สู้แล้ว
มวลชนคอยจะเอาช่วยอยู่
สร้างบ้านใหม่
รวมพลังพวกเราอย่าศัตรู พวกเราสู้เพื่อความยุติธรรม เฮ้ เฮ้ ผู้ชายมาว่าในกล้องบ่ได้รู้เรื่องอย่างไร ตะวันก็ขึ้นสูงแล้วเด้อ ลุงพลเพิ่นก็ไปสร้างบ้านสร้างอะไรให้กับลูกกับเต้าอยู่ที่บ้านวังเยี่ยมนะคะ มีช่างพง ช่างพง แล้วก็ชัยชาแนลตามลุงไป คนสองคนนี้ต้องสำคัญที่สุดค่ะ ทำไมถึงว่าสำคัญที่สุด เพราะเพิ่นเป็นช่างค่ะ
ครับ
เพิ่นก็เลยต้องสำคัญที่สุด ต้องช่วยลุงทุกอย่าง
ครับ
เราไม่ได้ช่าง เราช่วยบ่เป็น หิ้วแต่ปูนนี่ หิ้วแต่ปูนก็เจ็บแขนเจ็บขาเด้อ ค่ะ
คงนะคะ เดี๋ยวอ่านคอมเมนต์ให้นะคะ เดี๋ยวดูก่อนนะคะ เดี๋ยวช่างพงขน
ข้าวแกงแม่ไฉนเพชรบุรี เห็นด้วยค่ะ ที่ลุงไปอยู่วังเยี่ยมค่ะ บริษัทตั้งแล้ว บริษัทตั้งแล้ว มันไม่ได้ย้ายไปได้ง่ายๆ คนอยู่จังหวัดใดไหนก็อยู่บ้านจังหวัด 77 จังหวัด ขอให้ลุงมีบ้านไว้ตั้ง 77 จังหวัด <laughs> เอาเลยบ่ ให้ลุงไปทำบ้านจนครบ 77 จังหวัดพุ้นบ่ โอ้ อย่างนั้นก็ดีเลย พอเขาโจม พอเขารายงานว่าอันจังหวัดนี้ ลุงก็ย้ายไปจังหวัดนั้นบ่ แล้วยายจะย้ายไปจนตายเลย ไม่ต้องย้าย ยายว่า สู้เลย มีอะไรก็ตั้งการ์ดไว้ก่อน ถ้าเรา
พระเจ้าบอกว่า อานนท์ว่า อานนท์ เราจะย้ายไปไหน
ไอ้พวกที่ ใช่ค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างอาจจะเพิ่นขีดโชคชะตามาแล้วค่ะ เราก็จะไม่ต้องอะไรคิดมาก
เรียบร้อยแล้วเหรอ
เราทำในสิ่งที่เราทำดีก็พอ นะคะ ยายพูดถูกค่ะ ตรงไหนที่แกมีความสุขก็ให้แกไปเถอะ โอ้ย ถ้าคนมันคิดไม่ดีไปอยู่เทิงฟ้าหรืออยู่ขี้ดินมันก็คิดไม่ดีอยู่ดีแหละ เออ ใครเขาก็พูดอยู่ หนีอะไรก็หนีได้ หนีความจริงไปไม่ได้ เขาก็พูดอยู่นะคะ พี่น้อง เราทุกคนจะหนีความจริงไปไม่ได้ค่ะ หนีเวรหนีกรรมตัวเองมันหนีไม่ได้ อันนี้เรื่องจริงค่ะ ไม่ว่าเขาหรือว่าเราหรือว่ายายจำลองที่ยืนกกปกอยู่นั่นนี่ก็ บางวันนะ ใครอาจจะไม่รู้ว่าเขาคิดอะไรกับยาย แต่ยายก็ทำใจไว้แล้วค่ะ คิดยังไงก็ช่างเถอะ แต่ยายก็ต้องตั้งการ์ดไว้ก่อน แต่ยายไม่หนีค่ะ บอกตามตรง มีอะไรยายก็จะสู้ปักหลักอยู่นี่แหละค่ะ ปักหลักอยู่นี่ ยายไม่หนี ไม่คิดหนี จะหนีไปทำไม หนีความจริงไปไม่พ้นทุกอย่าง เวรกรรมมันต้องตามทันคนที่คิดไม่ดีเหมือนเดิม แต่ถ้าว่าเราคิดดีนะไม่ต้องห่วงค่ะพี่น้อง มันดีอยู่แล้ว ถ้าเราคิดดีอะ พ่อยายเขาไปสร้างบ้านให้ลูกให้เต้า เออ เดี๋ยวเขาก็กลับมา ไม่ใช่ว่าเขาจะย้ายไป จะย้ายไปจะได้บ้านเลขที่เท่าไหร่นะ 70 เท่าไหร่
79
79 แล้วจะย้ายไปไหน
ไป 80 เลย
ไป ย้ายไป 80
อ๋อ ย้ายไปสร้างบ้านเฉยๆ เออ เขาไม่ได้ย้ายดอก คนอย่างลุงนี่จะหนีไปทำไม เขาไปสร้างบ้านเว้ย เข้าใจ 77 จังหวัด ให้ลุงไปสร้างทุกจังหวัดเลย จังหวัดนี้ก็ไป จังหวัดนั้นก็ไป จังหวัดพุ้นก็ไป ไปจน 77 จังหวัด โอเค จบข่าว ประกาศทางการแล้ว เนาะ อีหยัง คือมาซุ่มแต่หน้าข่อยเด้ หน้าคนอื่นไปซุ่มนะไป
คนอื่นบ่งาม
เออ เอ้ย หนีไปเที่ยวกับผู้สาวมา จะหาก็มาว่าบ่มี
เห็นใช่ไหม
เป็นตาสั่งเด้
เห็นนะ
เออ
เออ
ของอะไรเขายังคิดฮอดคิดถึงว่าพี่ดัมมี่ไปไส พี่จิมมี่ไปไส จักแล้ว
เออ
ผมเอาของมาฝากนี่ไม่มีผลเลยเนาะ
ของมาฝากต่างหาก แต่การต่อว่าก็ต่างหาก มันคนละเรื่องคุณพี่
แล้วมันปิดปากกันไม่ได้
เออ เออ ปิดปากไม่ได้ เงินแสนเงินล้านเอาแต่เงินไปธนาคาร เรื่องอื่นไม่ได้เกี่ยว
เออ
สำหรับคุณยายนะ
อ้าว กัปตันก็กลับบ้านก่อนแล้วทีนี้
กัปตันจะไปทางนู่นบ่
อ๋อ
เขาอาจจะไปทางนู่นก็ได้
โอ้ย
แต่
ไปไหนไปด้วยนะ ถูกต้อง
ตั้ง
ไปไหนไปด้วย ขอช่วย 2 บาทค่ะ หมด ไปไหนก็ไปด้วย แต่ขอช่วย 2 บาทไหม ลุงจิมมี่โดนแล้ว
FC อย่าลืมกระโดด
ค่อยเห็นเพิ่นไปเที่ยวอยู่ภู ไปกินอะไรกับผู้สาวเพิ่นไปวัดอะไรนะ โอ้ย เต็มหน้าจอเนาะ ยาสูบนี่เนาะ
บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง
ยับออกมา มันสิเป็นช่อง
ดีแล้วที่นุไป ดีแล้วที่นุไปจะได้ไม่มีคู่ต่อสู้ ยายถูกต้อง
ยาย
โดนอีกแล้ว ใครมายืนแถวนี้โดนเบิด
จะได้ไม่ต้องมีคู่ต่อสู้ ยายคุมเลยแถวนี้
ยาย
อ่ะ
นี่ข้างหลังนี่มาเลยนี่มาสิงสถิตเลยนี่
ไหน สิงสถิต
เออ เป็นบอสเองเลย
มันไม่มีกุญแจอะ
นี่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 
มี เขาทิ้งกุญแจไว้ให้
อ๋อเหรอ
เออ ผ้านี่เขาเอาไปไหนพ่อ
เอาไปแล้ว
ยายก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe